อยู่กันที่เวทีมวยราชดำเนินครับศึก RWS X เกียรติเพชรครับ วันเสาร์ที่ 15 เมษายน 2566 คู่ที่ 2 ของรายการครับ ถ่ายทอดสดทาง Workpoint TV 23 ครับ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับโหมวยใหญ่ๆแบบนี้ครับ 161 ปอนด์ครับ จะจบแบบไหนครับ เป็นการปะทะกันระหว่าง เพชรใหม่ เสี่ยดำหมูปลาร้า สับราชดำเนินครับ กางเกงสีแดงครับ มุมแดง ส่วนคู่ต่อกรครับวันนี้ครับไม่ธรรมดาครับ เลซ่าวีนัมมวยไทยครับ ขออภัยครับคู่นี้ชกกันในพิกัด 158 ปอนด์ครับ มวยใหญ่ๆแบบนี้ครับหาดูได้ยากครับ โอ้ เพชรใหม่นี่ ยอดมวย2แบบแล้วครับ มวยสากลก็ชก มวยไทยก็ชกครับ วันนี้มาเจอด่านอันตรายอย่างเลซ่าครับวีนัมมวยไทยที่ในอดีต ที่ผ่านมานี่เคยซัดกับ ทางด้านเพชรมรกตมาแล้วครับไฟนั้นและสู้กับเพชรมรกตแบบสุดมันด้วย เพชรใหม่ครับวัย 24 ปีครับจากจังหวัดชุมพรครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเคย สู้กับแสงอาทิตย์ลูกสร้างดินมาแล้วครับไฟนั้นนี่พลาดท่าแพ้คะแนน ในรายการ The Fighter World Boxing ครับมวยสากล วันนี้ครับ มา มีโอกาสได้มาแบบ โชว์ฝีไม้ลายมือในรายการ RWS ครับอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่จะจบแบบไหนครับนี่ครับเดินเข้าหาเลซ่า 21 ปีเท่านั้นครับเลซ่า 24 ปีครับขออภัยคู่นี้อายุเท่ากันครับจาก ประเทศอิหร่านครับฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยวีนัมมวยไทยครับ นี่ครับเดินเข้าหาครับ 1-2 เพชรใหม่ นี่ครับ แข้งซ้าย นี่ครับหมัดขวานี่ครับหมัดขวา 1-2 เป็นนักมวยที่กำปั้นหนักครับสำหรับเพชรใหม่ เลซ่าเข้าในนี่ครับดู ความเป็นมวยครับการยืนมวยอาวุธมวยนี่เลซ่าไม่แพ้เพชรใหม่ครับ กระดูกแข็งโป๊กแล้วครับถ้าพูดกันตรงๆนี่ครับแข้งซ้ายยัดเข่าขวาฟันศอกขวา นี่ครับยังชกในเกมของตัวเองครับเพชรใหม่อาศัยจังหวะ2 หมัด 1-2 ยังค่อมครับค่อมไปค่อมมาอยู่ครับยังไม่เข้าเป้าครับเพชรใหม่ เลซ่าไม่สนครับเดินเข้าหาแล้วก็หมดยกที่ 1ครับพักให้น้ำสักครู่ ตามกันต่อครับเกมเวทียกที่ 2ครับ เพชรใหม่เสี่ยดำหมูปลาร้าสับราชดำเนินครับ ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนี่เลซ่าวีนัมมวยไทยครับ นักชก จากประเทศอิหร่าน กราฟคะแนนยกที่ 1ครับยกที่ผ่านมาครับผลงาน ตามอาวุธครับเป็นทางด้านเลซ่าครับ วีนัมมวยไทยที่เอาชนะ10-9ทั้ง3เสียงครับ ยกนี้จำเป็นต้องให้เพชรใหม่เดินเข้าหาบ้างครับจังหวะ หา 1-2 อุ้ยฟันศอกขวาเลซ่าขวางหน้า เพชรใหม่เด้งเข่าขวายังไม่มีน้ำหนักครับ ขยับเดินถีบสกัดไว้เลซ่า แข้งซ้าย นี่ฟันศอกซ้ายฟันศอกขวาเพชรใหม่ขวางหน้า ขวางหน้าไปนะฟันศอกซ้ายนี่ครับเดินบ้างแล้วครับตอนนี้ครับ แข้งซ้ายเลซ่า ยัดเข่าซ้ายฟันศอกขวาอัดเข้าไปเสียบเข่าซ้าย เพชรใหม่ 1-2ลงท้อง 1-2ลงท้องนี่ครับตัวแข็งหรือเปล่าอัดขวา นี่ครับโอ้ย ฟันศอกขวา แข้งซ้ายก้านคอโอ้โหตวัดก้านคอฟันศอกซ้ายเลซ่า ขยับเพชรใหม่หาจังหวะแข้งซ้ายเลซ่าหมัดขวาเพชรใหม่ 1-2นี่ครับเอาโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันครับ เทียบเข่าขวาเอาละครับบนเวที เดือดขึ้นเรื่อยๆครับ ปลายยกที่ 4ครับ1 นาทีเศษ 1-2เพชรใหม่
การแล้วมีอาการแล้วไปมาแล้วมีอาการแล้ว
หมัดขวาหมัดขวา เมาหรือเปล่า ตรงในยัดเข่าขวา เอาละครับถือว่าเล่นเกมขึ้นมาได้ดีครับเพชรใหม่เสี่ยดำหมูปลาร้าสับราชดำเนินครับหรือว่าอภิชิตพิมเสน ยัดเข่าซ้ายเลซ่าเข้าในล็อก แต่ก็ยังตีไม่ได้ครับอย่ายุบเท่านั้นพอครับเลซ่าครับ นี่ครับสถานการณ์ยกแรกคุมมาได้หมดแล้วครับแข้งซ้ายก้านคอ หมัดขวาเพชรใหม่หมัดขวาเอา ฟันศอกขวาเพชรใหม่ฟันศอกขวาแข้งซ้ายเลซ่าหมัดขวาเอาเลยครับบวกกันแล้วตอนนี้ฟันศอกขวา นี่ครับโอ้โห ยิงบ้าครับก้านคอโอ้แล้วก็เททิ้งลงไปจังหวะนี้เลซ่าต้องหันไปมองพี่เลี้ยงครับโอ้โหเพชรใหม่วันนี้มาดีจริงๆครับ
อัดเลย
ไม่กลัวครับตอนนี้ครับมึงทีกูทีก้านคอหมัดขวาหมัดขวา
มาดิการขอมาดิ
เข้าในขวาง เอาละครับอยู่บนเวทีเชื่อว่ายกหน้านี่น่าเป็นยกชิงดำครับยกนี้ 1-2 เพชรใหม่แข้งซ้ายแล้วแข้งขวาอัดเข้าไป
มาดิ
หมัดขวาแข้งซ้ายก็หมัดขวาหมัดขวาแล้วก็หมดยกที่ 2ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ ตามมาต่อครับเกมเวทียกที่3ยกสุดท้ายครับคู่ที่2ของรายการศึก RWS เกียรติเพชรแข้งขวาเพชรใหม่โอ้โหสนุกครับแบบนี้ครับกราฟคะแนนยกเมื่อสักครู่เป็นทางด้านเพชรใหม่ครับที่เอาชนะ10-9ทั้ง3เสียง ด้วยพลังหมัดของเขาครับที่ทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาแข้งขวาเพชรใหม่ เลซ่าต้องเดินบ้างครับยกนี้ครับ ผัดกันลุกผัดกันรับคนละหมัด หมัดขวาเพชรใหม่ ยัดเข่าซ้ายแล้วก็หักโอ้พยายามจะหักเขาครับแต่จะวงเลียงไปเองครับโอ้โห นี่ครับเพชรใหม่3นาทีที่เหลือ จะต้านอยู่ไม่อยู่แข้งซ้าย หมัดขวาโอ้ยนี่ครับแกโดนหมัดของทางด้านเพชรใหม่นี่มีอาการตลอดครับสำหรับเลซ่าหมัด 1-2 ลงท้องเข้าในล็อก แล้วก็ตั้งกำแพงคาไว้ตีไม่ได้ครับกรรมการ แข้งซ้ายแล้วนี่ครับโอ้โหยัดเข่าขวา
มาดิชาติมั่นใจใช่ไหมควายเป็นไม่ต่อยหน่อยเว้ย
ยัดเข่าซ้ายแล้วก็เทไม่ลง เดินแข้งซ้ายไม่ถึงหมัดขวาเสียบเข่าซ้ายเพชรใหม่ยัดเข่าขวาอัดเข้าไป เอาละครับนาทีเศษนาทีครึ่งครับ ปีเร่งกองรัวครับตอนนี้ครับ เพชรใหม่แต่ถ้าหนีเยอะๆก็ไม่ดีเช่นกันครับนี่ครับ ไปเปิดโอกาสให้ ได้ระยะหมัดระยะแข้งของเลซ่าครับ แต่ก็มั่นใจในอาวุธเลยครับเพชรใหม่ยัดเข่าซ้ายเข้าในล็อก แล้วก็ตั้งกำแพงคาไว้ตีไม่ได้ครับเลซ่า เอาแล้วบนเวทีนาทีเศษ ขยับขยับขยับแข้งซ้ายแข้งยัดเข่าซ้ายคืน
หมัดดิ
นี่ครับเลซ่าแข้งซ้าย จะแจ้งเกิดได้ไม่ได้ครับทั้งคู่ครับแพ้กันมาไฟล่าสุดครับเลซ่านี่แพ้เพชรมรกตมาครับ ส่วนเพชรใหม่ครับ แข้งขวาแข้งขวาแข้งขวาเข้าใน นี่ครับแต่ก็ตีกันไม่ถนัดทั้งคู่ครับ อีก20 วินาทีครับเลซ่าแข้งขวาเพชรใหม่ หมดยกสุดท้ายครับ ยกที่
29-28. The second judge scored 28-29.
นี่
And the last judge scored 29 to 28.
ลุ้นไปพร้อมๆนะครับว่าใครจะ
We have a winner by way of split decision.
โอ้โห เป็นทางด้านเรซ่าวีนั่มมวยไทยครับ โอ้โห เรซ่าวีนั่มมวยไทยครับเฉือนเอาชนะคะแนน เพชรใหม่ เสี่ยดำหมูปลาร้าสับราชดำเนินไปแบบสุดมันนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมมาสามคลิปนี้ผมมรดาวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ